เฮ้ย แค่ดูก้อนน้ำแข็งที่กำลังลื่นไถลไปตามพื้นน้ำแข็ง ทำไมมันมันขนาดนี้วะเนี่ย น่าจะเป็นเพราะมุมกล้องนี่แหละ อย่างซิ่ง ขี่มอไซค์ผาดโผนขึ้นก้อนหินฮึจึ๊บเอ้ย จังหวะเอาล้อหน้าลงอย่างเสียวอะถ้าลงพลาดมีหน้าขมำแน่นอน อ้อซ้ำพอทำการตัดรวงผึ้งออกมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้แล้ว มันดูคล้ายพวกเวเฟอร์เลยอะเจอแบบนี้น้ำตาลในเลือดนี่สั่นพับๆๆเลย มันเหมือนเครปเค้กเครปเย็นในรูปแบบของยำโลเลยครับ น่ากินจะนับ มีใส่กล้วยไว้ตรงกลางด้วย ไอ้แท่งดำๆที่ออกมาจากเครื่องอัดแท่งนี้ มันคืออะไรใครทราบบ้าง จะว่าเป็นถ่านหุงต้มรูปแบบใหม่ก็ไม่น่าใช่ น้ำที่อยู่ใต้พื้นน้ำแข็งช่างงดงามอะไรอย่างนี้หนอ เป็นสีเขียวมรกตเลยเชียว ไปดูการประดิษฐ์น้องเสือจากเปลือกส้มกันครับ ว้า create มาก หั่นทรายมหัศจรรย์ที่ปั้นเป็นรูปไข่ ดูแล้วมันเพลินตาเพลินใจ หั่นทรายเป็นแผ่นยังกะชีส รถปะทะแก้วใส่น้ำหลากหลายสี อือหือ ส่วนในห่อนี้คือ อะไรวะเนี่ย คล้ายสลามเลยแต่ไม่ใช่ ปิดท้ายด้วยการเหยียบสสารบางอย่างที่คล้ายวุ้น เละ มีภาษาอังกฤษด้วยแฮะ อ่านว่า Red Rose Cake เฮ้ย นี่มันคือเค้กเหรอ ทำออกมาโคตรคือท่อนไม้ที่ถูกเผาไหม้เลย โดยเฉพาะตรงส่วนที่เป็นถ่านดำๆอ่ะโคตรเหมือน เอาคัตเตอร์มากรีด เออ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย กระดาษฟอยล์ปิดปากขวดใช่ไหม อืม แค่นี้ เข้าใจหาแนวเล่น เอาน้ำแข็งมาทำเป็นสเก็ตบอร์ด เล่นไปตามพื้นน้ำแข็ง เล่นดีๆระวังหน้าขมำนะครับ ยาย แค่ดูเขาเอาหวี มาครูดลงไปบนอะไรก็ไม่รู้ แต่กูก็ฟินได้ น่าจะเป็นสลามละมั้ง เอะอะเอะอะก็สลามไว้ก่อน ปล่อยหิมะก้อนยักษ์ลงน้ำจากที่สูง อื้อหือ ดูแล้วมันรู้สึกได้แรงอก หิมะนี่แตกละเอียดยิบเลย กูเกรงรอและ อ้าว ปุโธข้างในลูกโป่งมีทรายมหัศจรรย์นี่เอง ก็เลยไม่แตกโบ๊ะ เมื่อกี้ใช้คัตเตอร์เฉือน คราวนี้ใช้เหล็กแทงเลย ปิ้ว อื้อหือโดนเต็มๆ นี่คือปลาเสือพ่นน้ำนะครับ มันยิงกระสุนน้ำใส่เหยื่อให้ร่วงลงมาแล้วกิน ปั้นทรายเป็นรูปพีระมิด แล้วนำอุปกรณ์คล้ายที่ปอกเปลือกผลไม้ มาทำการขูดบริเวณสันทราย แสดงว่าอยู่เชียงใหม่ละสิ ถุยนั่นมันอำเภอสันทราย มุกภูมิประเทศก็มา ว้าว กระดานวาดรูปนี้เจ๋งเป็นบ้า วาดแล้วใช้มือลบได้เลยอะไม่เปื้อนมือด้วย ใช้หมึกที่ทำมาจากอะไรในการวาดวะ อยากรู้ รวมคลิปเพ้นเล็บ ลวดลายสุดเจ็บจี๊ด เริ่มด้วยคลิปแรก เพ้นเล็บเป็นรูปเต่าทองที่มีปีกเป็นรูปหัวใจ ธรรมดาซะที่ไหนละคุณขา อืม เริ่มต้นด้วยการเพ้นเป็นรูปหัวใจอีกแล้วแฮะ เฮ้ย มีการวาดตัวการ์ตูนรูปคนกำลังถือหัวใจอยู่ด้วย ส่วนคลิปนี้ เพ้นเล็บเป็นสีเขียวแค่ครึ่งเดียว แล้วก็นำสีเขียวอีกเฉดมาแต้มลงไป อุ๊ย โรยผงอะไรอะ่ะ ว้าว มุมกล้องแบบนี้น่าจะเป็นการถ่ายจากมุมบนนะครับ เพราะถ้าถ่ายจากมุมใบคงมองไม่เห็นไกลเกิน มุกอะไรก็ไม่รู้เล่นไปก่อน แป้งแบบนี้ทำเบอริโต้หรือเปล่าเนี่ย แม่เจ้า เครื่องแน่นเอียดเลย มือถือจอพับแบบดัดแปลงเอง นี่เจ๋งปะล่ะ สามารถใช้งานแยกกันสองฝั่งได้อย่างอิสระ ทำออกมาได้ดี แต่ถ้าไม่ทำจะดีกว่า <laughs> ขนมอะไรกันนี่ texture แบบนี้คล้ายๆพวกกะละแมเลยแต่ไม่ใช่ มีดเล่มนี้นอกจากจะคมแล้วยังมีสัมมาคารวะอีกต่างหาก เพราะว่ามันโค้ง เอางงงก็โค้งคำนับไง แข็งแรงจัดจัด พี่แกดึงตัวขึ้นไปโดยใช้แขนเดียว พร้อมกับทำท่าเดินกลางอากาศไปด้วย พระเจ้าช่วย ลื่นไหลและนิ่งมาก เป็นการอบแป้งที่แปลกๆ เขาเอาแป้งที่ปั้นไว้แล้ว ไปแปะติดไว้ที่ผนังเตาอบ แล้วมันไม่หล่นด้วยนะ เออแปลก งานศิลปะสุดอินดี้จากการเทสีโดยการแกว่ง งงไหมว่าผมพูดอะไร ผมยังงงตัวเองเลยเนี่ย ไอ้ยะ สวยเฉย โอ้ my god นี่มันคือการน้ำชาที่ปั้นมาจากดินเหรอ ตัวกาน้ำชามันดูไม่ค่อยเหมือนดินเลยอะเหมือนเซรามิกมากกว่าว่าไหม อุปกรณ์คล้ายตลับลูกปืนนี้ มันเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ สุ่มตัวเลขเหรอ หมุนลื่นเวอร์ เอาหัวมันมาทำเป็นรูปหนู น่ารักจุกรู อุ้ยยะ ชิ้นมันไขว้กันเป็นรูปตัว X สวยงามเชียว มีถั่ว มีแป้ง มีการทอด เฮ้ย นี่มันคือขนมถั่วทอดแผ่นชัดๆ เอาอะไรมาผัดวะน่ะ เหมือนหญ้าแห้งเลยแต่ไม่น่าใช่ มีการเอาเต้าหู้มาคลุกด้วย เหมือนคลุกขี้ดินเลย งงไปเม็ดแล้ว แม่เจ้า แกว่งถังสีพร้อมกับเทสี กลายเป็นรูปเป็นลวดลาย สไปโลกราฟเลย อันนี้เจ๋งจริงไม่ติงนัง อ๋อ เป็นการผลิตแผ่นกระเบื้องมุงหลังคาแบบสี่รอนนะครับ เขาทำกันแบบนี้นี่เอง มองแวบแรกนี่คือสยมเกยมากเลยนะครับเนี่ย ยังกับไข่หอยเชอรี่อ่ะ พอเอาลูกโป่งมาทำแบบนี้แล้ว ดูน่าขนลุกชิบเป่ง โอ้ แตงโม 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 แตงโมสี yellow รสหวาน เขาเรียกว่าอะไรนะ แตงโมสายน้ำผึ้งใช่ไหม ใส่ส้นสูง เหยียบลูกโป่งให้แตก นี่มันคือ challenge อะไรกันนี่ อือหือมีดิ้น มีดิ้น เอาจนได้ อืม ลวดลายบนขนมปังต้องได้แรงบันดาลใจมาจากลายยางรถยนต์แน่ๆ ไหนขอดูข้างในหน่อยสิว่ามีไส้อะไร เอ๋ คลิปนี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกฟินนะครับ แต่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดมากกว่านะผมว่า <laughs> ดันเท่าไหร่ก็ไม่ลงช่องสักที คือดื้อแท้ว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่า แค่ดูเขาใช้คัตเตอร์ หั่นสบู่ กูก็ฟินได้ เออ มาถึงจุดๆนี้ได้ยังไงวะเนี่ยกู นี่มันคือทรายมหัศจรรย์นี่หว่า มองแวบแรกนึกว่าเป็นเค้กซะอีก ให้ตายเถอะ สีสันมันช่างสดใสแสบซวงทะลวงไส้ซะจริง What the fuck นี่มันคือพืชหรือว่าคืออะไรครับเนี่ย ผิวมันดูหยึกหยีขยิกขยือตะปุ่มตะป่ำ ดูไม่น่าสัมผัสเอาเสียเลย ไปดูการตัดแผ่นไม้เพื่อเอามาต่อกันทำเป็นรูปตัว วาย กันครับ ดูเทคนิคการวัดและตัดเสียก่อน สุดยอด นี่คือ Conference Room ที่ Ultra Modern มากๆ มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กฝังโต๊ะด้วย โอ้โหเฮ้ย ไอ้เจ้าเครื่องจักรตักดินตักทรายเครื่องนี้มันมีชื่อเรียกไหมครับเนี่ย เพราะว่าออกแบบมาให้เป็นกงล้อแบบนี้ มันจึงสามารถตักดินตักทรายได้อย่างต่อเนื่อง อ๋อ เชฟเขาเอาถ่านหุงต้มร้อนๆมาจี้กับเนื้ออะไรวะเนี่ย เห็นไม่ชัดเลย อืม จี้ไปจี้มาน่ากินเฉย จิ้มแล้วจุกหลบแบบชิวๆ ว่าแต่ว่าทำไมมันเปิดง่ายจัง แค่จิ้มจิ้มก็เปิดแล้ว สิ่งที่เขาบรรทุกมาคืออะไรอะถ่านหินหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้ง อืม มีการบรรจุสสารบางอย่างลงไปในหลอดพลาสติก นี่มันคือโรงงานผลิตอะไรกันวะ ไม่น่าจะเป็นพวกครีมพวกเครื่องสำอางหรอกนะครับ ไม่มั้ง น่าจะเป็นการม้วนไม้นะครับ เพราะถ้าเป็นไม้ม้วนเนี่ย มันจะเป็นสระตัวหนึ่งในภาษาไทย เคยท่องไหม ผู้ใหญ่ขายผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้แขวนคออ่ะ ใช่เหรอวะ น่าจะเป็นการเอาล้อรถบังคับนะครับ มาใส่เสาวิทยุรถยนต์เข้าไป ทำเป็นเสาวิทยุรถยนต์สุดคูล น่ากินจัง เอาเนื้อสัตว์บดมาปั้นเป็นก้อนกลม แล้วเอาไปลงกระทะทอด เห็นแล้วอยากกินพวกหมูบะช่อเลยแฮะ ว้าว เขาเอาลวดสีทองนะครับ มาสานเป็นตะข่ายคุมกาน้ำชา ดูฮารุฮาราเป็นบ้าเป็นหลัง อืม ตัดแผ่นอะไรไม่รู้ เป็นรูปลูกศร น่าจะเป็นคอนกรีตหรือเปล่าวะ โลหะหลอมเหลวที่เขาเอามาเทลงไปในช้อน น่าจะเป็นตะกั่วหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมผิวมันยุบยับยุบยับวิบวับวิบวับอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นเครื่องพันหญ้านะครับ ไม่ใช่เครื่องสามี เอางงงก็ภรรยากับสามีไง ตลกบ้าอะไรต้องมาอธิบายมุกกันด้วยเนี่ย อุปกรณ์คล้ายลูกข่างนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ เดี๋ยวดูแป๊บ อ๋อ เอาไว้ตอกมาร์กจุด แค่นี้เหรอ ลูกบอลกลมๆที่กำลังไล่มาตามราง น่าจะเป็นลูกปิงปองหรือเปล่าครับ เฮ้ย เรียงกันเป็นรูปเลย มันเป็นจะอะไรจะอี นี่มันคือเครื่องทำความสะอาดหัวไชเท้านี่เอง อุ้ยยะ กิบเก๋ยูเรกาเป็นบ้าเป็นหลัง สุดปังปุริเย่ เช็ดเคโคตรมีสไตล์ ปื้ยยืดเป็นเส้นสายเลยอะ แม่เจ้า ยืดจัดจัดสาวเท่าไหร่ก็ไม่ขาดสักที ยืดไปยืดมาเหมือนเส้นด้ายเลย ไปดู professional เขาตอกตะปูกันครับ วางโบ๊ะตอกตับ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 เลย อาจารย์โดนนิ้วหยอกหยอกหยอกระดับนี้เราจะพลาดได้ยังไง พี่เขาตอกลิ่มตอกเพื่อถอดอีหยังวะ น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องขุดดินหรือเปล่า อุ้ยแครอทเยอะมาก แต่ผมไม่ชอบแครอทเลยครับ เพราะว่าตอนเช้าๆรถยังติดนั่นมันแคราย การเชื่อมเหล็กแบบนี้เรียกว่าการเชื่อมไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นการเชื่อมผลไม้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เอาเอาไปเถอะนะอืม จะจบอยู่แล้ว สุดยอด ใช้สิ่วแซะอย่างเดียว จนไม้เป็นหลุมเป็นร่องอย่างสวยงาม เป็นคลิปที่แบบไม่มีอะไรเลยนะ แต่ดูแล้วฟินชะมัด เป็นการเอาพลาสติกนะครับ มาคลุมหน้าดิน ที่เขาคลุมหน้าดินก็เพราะว่าเขาคลุมหลังดินไม่ได้นะครับ เหมือนจะมีสาระแต่ก็ไม่
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน